สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ เรากำลังมุ่งหน้าไป ที่แหลมบาลีไฮนะครับ เราจะไปขึ้นเรือตกหมึกครับ คาเฟ่ตกหมึก นะฮะ วันนี้ก็ ทำออเดอร์มาส่งลูกค้าที่พัทยาด้วย วันหยุดเราก็หาออเดอร์ด้วยเนาะ นี่เราก็จะไปตกหมึก คาเฟ่ตกหมึกกับพี่สุนะครับ พี่สุสวิตเซอร์แลนด์นะครับก่อนพี่เขาจะกลับสวิตเซอร์แลนด์ นะฮะ นี่ตุงก็กำลังเดินทางไป พี่เขาก็น่าจะใกล้จะถึงแล้ว เห็นโทรมาบอกว่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ บรรยากาศพัทยา แล้วขึ้นนี่เลยครับ ไปแหลมบาลีไฮแล้วก็จะขึ้นสะพานนี่ไปเลย ปึ๊บให้ชมบรรยากาศไป นี่ ตอนนี้พัทยาก็จะกลับมาคึกคักแล้วครับ ทุกคน คึกคักเหมือนเดิมเพราะว่านะ ดูทางไว้ด้วยกันค่ะแดดจะส่องๆหน่อยจะเย็นแล้วทุกคน เราเคยขึ้นเรือกันห้าโมงเย็น สปีดโบ๊ท ตุ้งก็เคยไปกับน้องแพรวแล้ว แต่แบบพี่สุเขาก็อยากจะชวนไปนั่งชิวๆไปพูดคุยเพราะมาครั้งก่อน มาตอนที่ร้านก็ยังไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกันมากมาย เพราะว่าลูกค้าเต็มร้านนะ นี่ค่ะบรรยากาศ แดดส่องนิดๆอืมปึ๊บ ฮ่าบรรยากาศดีดีทุกคน โอ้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  ตรงนี้ไม่เคยเสร็จสิครับผม มาดูซิมาพัทยา คนก็ชอบมาเที่ยวเกาะล้านนะเกาะล้านก็จะมาขึ้นท่าเรือนี้นะที่รักเนาะ เราก็ยังไม่เคยไปเลยอ่ะเดี๋ยวเหลือจะไปเกาะล้านอยู่ เฮ้ยแพรวทางไหนอ่ะเออเออที่จอดรถทางนี้ทุกคนคือไม่เคยได้มานาน นี่ฮะ โอ้นี่มีร่องร่องทางนี้ทุกคน เดี๋ยวจะไปเกาะล้านอยู่ทุกคน เดี๋ยวหาขายของไปสักพักนึงก่อนจะไปพักผ่อนเกาะล้านกับน้องแพรวเพราะตุ้งก็ไม่เคยไปน้องแพรวก็ไม่เคยไปใช่ไหมคะ แล้วไปทางไหนอ่ะ ไปทางนี้ต่อคนนี้นี่นี่ โอ้ฟืบอืมดูดูดูท่าเรือ
ตกปลา เรือเข้ามาเลยพี่เรือเข้ามาหาผมเลยครับชิดด้านในได้เลย เราชิดเข้ามาด้านในได้เลยครับ
นี่เนาะโอ้คนมาเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหมคะ
พี่ไปเกาะหรือตกหมึก
ตกหมึกฮะ
อ่ะเชิญด้านในเลยครับเดินได้ครับเลย
นี่เลยนะคะ
ครับ
นี่ฮะทุกคน
ไปเกาะล้านนะครับตกหมึกตกปลาชิดขวาได้นะพี่
เขาก็จะถามเรา อุ้ย
ด้านในเลยครับ
แล้วบัตรจอดรถด้านใน
ค้างคืนชั่วคราว
อ๋อ
เรายินดีให้บริการ
อย่างนี้ทุกคนค่อยๆไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้พ้นไหมเนี่ยพ้นพ้นพ้น โอเค นี่เขาก็จะมี
ผมด้านในครับ
ให้เรามาจอดตรงนี้ ไปตกหมึกจ้า
โอเคไปหาคนใส่เสื้อฟ้าคนที่สองอ่ะ
จ้า จ้า
พี่โตรับได้
อันเนี้ยเอาแม่
ไม่เลย นี่ถ้าเกิดตกหมึกเขาจะให้จอดตรงนี้เหรอ นี่ฮะ เขาก็จะให้เราจอดตรงนี้ จ้าจ้า
ไปครับเดินไปอีกเดินไปอีก สายหมดเลยครับสายหมดเลยสายหมดถอยหลังมา สายหมดเลยครับสายหมดถอยมาสายหมดครับสายหมดถอยไปอีก อีกครับอีกยังไม่ต้องคืน ไปเลยครับไป อีกล้อตรง ไปเรื่อยถอย ครับไปเรื่อยไปไป ล้อตรงอีกครับล้อตรงอีกอย่าอย่ามาครึ่งครึ่งอ่ะตรงไปครับตรงไป ตรงไปก่อนตรงไปก่อน คืนครับคืนหมดเลย
นี่แหละครับ
ไปถอยไป ไปครับอีกอีก
ตรง ตรงล้อตรง
เอ
ตรงแล้วโอเค
โอเค นี่ฮะ ถึงแล้วครับผม แล้วเจอสาวที่ต้นมะพร้าว น้อง น้อง ชื่ออะไรครับ ฮะ
ยังนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเหรอ
ใช่
ชื่อเขียวค่ะ
ชื่อน้องเขียวเหรอครับทำไมเธอยืนทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ช็อตอะ ช็อตใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็รอพิสูจน์ตรงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปรอตรงท่าเรือค่ะ สุดก็ถึงแล้ว เดี๋ยวจุดคัดกรองทุกคน ถ้าเกิดว่าไปตกหมึกก็จะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าเกิดไป ไปเที่ยวในเกาะล้านต้องมีใบฉีดวัคซีน ไม่ก็มีใบฉีดวัคซีนก็จะเป็นตรวจ ตรวจ ตรวจด่วนนะครับ คนมาเที่ยวเยอะมาก คนมาเที่ยวเยอะจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ปล่อยเลยนะครับทุกคน ให้ดูแลตัวเองฮะ
เสื้อเขียวหมวกแดง
โอ้ <laughs> สวยที่สุดในตรงนี้ เพราะไม่มีใครยืนอยู่ บรรยากาศเป็นไงครับ ทะเลมาทะเล เป็นไงคะ สาวพัทยา
พุ่งเยอะเลย
ผักบุ้งอีกแล้วใช่ผักบุ้งหรือเปล่าโอ้ยไม่มืดจังย้อนแสง อือหือ
ที่รักเมื่อกี้รู้ไหมว่าหนูคิดอะไร
คิดอะไร
หนูบอกว่าอุ้ยที่รักที่รักลืมที่ใส่ผมมามันฉันแบบใส่ผมตามส้มตำเห็นผมมันปลิวไง
<laughs> ที่เราวันนี้เราไม่ได้ขายของค่ะ
เออ มันมันไม่ขึ้นเนาะอันเธอจะบอกที่รักลืมที่ใส่ผมมาให้หนูแบบที่ครอบผมเออหนูก็เริ่มเอ้า
<laughs>
ไม่ได้ขายของแบบ อะไรอ่ะ
พี่สูหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
ใช่ไหมคะ ใช่ นี่ค่ะบรรยากาศโอ้โหสวยจังเลยที่รักก็ขอถ่ายรูปหน่อย
โอเค
ทุกคนดูหยอกกันอีกอ่ะถอดแมส อือหือเราต้องมีจุดคัดกรองที่เดียวทุกคน อ่ะ นั่นนั่นนั่นทุกคนดูโอ้โหน่ะ นั่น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 อ่ะอ่ะถ่ายเต็มตัวให้เขาหน่อย ชื่อแอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย นั่นไง พี่สุอยู่นู่นใช่ไหม ใช่
ไม่ใช่
บอกไม่ใช่ติ เอาพี่สุจอดรถตรงไหนอ่ะ
ที่รักถ่ายรูปให้เขาด้วยนะ
บรรยากาศทุกคนดู เดี๋ยวไหนเราไปก่อนร้านกันเนาะ ขายของสักปีก่อนถึงไหม <laughs> ไม่ถึง นั่นไงพี่สุทำไมจะไม่ใช่พี่สุแพลว พี่สุสวัสดีครับโอ้โห สวยสวัสดีครับสวยมาเลย นี่ฮะเอาบัตรประชาชนมาไหม
เอามา
โอเคปะปะ
อันนี้หลานพี่ลูกพี่ชายพี่
สูงพอกันเลย
ถึงว่า
ปะไปคัดกรองกันเราได้เวลาเราขึ้นเรือแล้ว
ตรวจโควิดอะไรไหมอะหนู
ไม่ตรวจจ้ะถ้าเกิดว่าไปขึ้นเรือตกหมึกอะไม่ตรวจโควิด
ตรวจแค่พกบัตรประชาชน
เขาบอกอยู่ว่าพี่สุวัยรุ่นมาเลยครับผมในวันนี้
ไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นมันบอกว่าตกหมึกมานี่จอดนี่จอดนี่
นู่นต้องจอดตรงนี้นี่นี่
ใช่นี่ไง
มันจะมีช่องให้เข้ามา ไปครับผมไปสูงดูตูนตัวเตี้ยอยู่คนเดียว เอาจริงๆเออ
น้องแพรก็สูง
ฮ่าพี่สุก็ไม่เหงาแล้วมีหลานมาด้วย
ใช่
ปึ๊บ ตอนแรกว่าจะหลังวันที่สิบทุกคนพี่สุใจร้อน
พอพรุ่งนี้
หืม
กราบน้องกลับโคราช
อ๋อกลับเองอะนะ
ขับกลับเองหนู
อ๋อเก่ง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 
มาส่งอา มาส่งพี่
ไปปะเราไปตรวจกัน โอเคไปทุกคน สแกนหน้าเรียบร้อยแล้วก็จะเดินปะ ไปขึ้นเรือกันเรา
ตูนกับแพรไปมาแล้วครั้งนึงใช่ไหม
ใช่ตูนเคยไปแล้ว
อากาศดีมาก
พี่ต้องชอบพี่ต้องติดใจแน่นอน
ฟินหนู
เพราะพี่ว่าถ้ามาหกโมงมันจะมืดไป
ค่ะ
ก็เลยอยาก
มาแบบนี้เห็นแสงถ้าพี่ถ่ายรูป
ใช่
อยู่ถึงนึกรอบสุดท้ายเลยพี่ เรือรอบสุดท้ายต้องกลับ
เออเขามีถึงกี่
<laughs> สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มแล้วไฟนี้ล่ะเนาะ
ไปมีสี่โมงห้าโมงหกโมง
อ๋อฮะ
สามรอบครับ นี่ฮะบรรยากาศเกาะล้านเอ้ยไม่ใช่เกาะล้านท่าเรือแหลมบาลีไฮ บรรยากาศสวยงามแบบ คนไม่อึดอัดอะทุกคนมาช่วงเนี้ย แล้วไปสู่เนาะ
ถ่ายนี่สวยใช่
สวยไหมครับ
ปกติ
โห
ที่ร้านชื่อไอ้ชื่อเรือเหรอ
คาเฟ่ตกหมึก
คาเฟ่ตกหมึกคาเฟ่ตกหมึก
มันมีสองอย่างนะมันมีสองที่
มันมันอ๋อแต่แต่คาเฟ่นี้อ่ะไอ้ที่หน้าแบบสวยกว่า
บรรยากาศไปครับปึ๊บนี่ฮะแล้วคาเฟ่ตกหมึก เราก็จะขึ้นเรือตรงนี้ ร้อนร้อนแดดร้อนหน่อยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงก็พระอาทิตย์จะตกดิน นั่งรอขึ้นเรือครับมาจนเขาจำได้ บรรยากาศทุกคนดู ปึ๊บสวยงามมาก พัทยา เป็นไงครับน้องแพรว
ร้อนมากเลยค่ะ
<laughs> มารอบห้าโมงเย็นมาแล้วเรือเรือเรือ สวย
รอบนี้แหละมั้ง
น่าจะใช่รอบนี้แหละ ยาดมเขาอยู่ไหนเขาสิเมาเรือแล้ว
ที่รักไม่ได้เอามา
เมารอ เอามา
ให้ค่ะแดด
<laughs> ไปครับขึ้นเรือ ระวังนะครับ เอี้ย ขอนั่งริม ไปขึ้นเรือเกาะดีๆนะ ให้ที่รักถือให้หน่อยอ๋อถือได้ถือเอง ตูนขอนั่งตรงนี้ทุกคนนั่งตรงนู้นเลย <laughs> เดี๋ยวตูนจะนั่งตรงนี้ครับปึ๊บ โอ้โอ้โอ้เมาแล้วครับตูนเมาแล้วเอามาที่รักขอเอ้ย ขอบคุณครับ ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะทุกคน ค่ะใส่เสื้อชูชีพกัน สิวขึ้นทุกคน ไปไป เย้ ตายแล้ว เอาถอยถอยถอยอันนี้เรือถอยนะครับถอย พัทยา โอ้ นะครับทุกคน พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว โอ้มันมันทุกคน คนแบบขึ้นมาแบบตูนตูนวินเลยครับวินฮะ ตูนวิน โอ้ยวินมากเลย โอ้ยไม่ไหวเมา พี่สุนั่งไหนนั่งไหม ริมนี้ไหม มานะครับนั่งนะครับพี่สุบอกว่าขึ้นลงลงขึ้นมาไม่วินนะ วิน เราได้คูปองคนละใบใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าพี่ไม่รับคอนเฟก
ไม่รับคันเบ็ดครับ
แล้วได้เป็นคูปองส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มฟรีจ้ะ
สลดเท่าไหร่ครับ
คนละหนึ่งร้อยบาท
อ่าเอาคันเบ็ดไหมพี่สุตกไหม
ไม่เอาหนูไม่เอาพี่บอกแล้วไงพี่ตกหมึกไม่เป็น
ไม่
อยากให้พี่พูด
นั่นก็เอาคุมปอกเอามีหมึกอันนี้สดหมึกสดปะ ปึ๊บนี่ครับเขามีหมึกให้เราซื้อด้วยนะถ้าเกิดเราไม่ตกอ่ะ
หอยมะระก็อร่อยนะพี่เราเคยลองทานไหมเป็นซาซิมิใช่ไหมใช่
หอยมาละ อืม ยังไม่เคยเลย
โอ้
โอ้ยน้อยไป ตกใจหมดเลย
ยี่สิบบาทจะพอแล้ว
เออ <laughs> ยี่สิบบาทพอน้องว่า ปึ๊บ
เอา
โอ้อันนี้มันไซส์เล็กหมดเนาะ
ใช่ใช่ ไซเล็กประมาณนี้เนี่ยตัวเท่าไหร่แล้วอันนั้นน่ะ
อืม
เออมันใหญ่กว่าน่าจะเป็นถ้าอย่างนั้นน่าเป็นสองตัวสองตัวสองร้อยแล้วนะ
สองตัวสองร้อยตัวละร้อย เราไซส์ใหญ่กว่านั้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวเล็กๆอ่ะ
เขากำลังพยายามตักให้เราดูอยู่ครับ เออใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตัวใหญ่สุดอะค่ะพี่
โอ้
ห้าร้อยเอาไหมหนูเอาคุมเอาสองตัวห้าร้อยเนาะค่ะเอาไปเลยนะคะค่ะโอเค
โอเคปะโอ้ ปะเนี่ยฮะหลานพี่สุก็คือสูงเขาพี่สุเลยแต่ว่าตูนก็ตัวเล็กที่สุด มา เนี่ยนะครับคนยังไม่ค่อยเยอะ เฮ้ย บรรยากาศ เราจะไม่ตกครับเพราะเราตกไม่เคยได้ เรามาเราก็ต้องถามพนักงานก่อนนะว่ามันมีว่างมันมีหมึกสดให้ไหมเพราะบางทีมันหมด อะไรกันเนาะสองคนนั้น พี่สุหายเมาเรือแล้วหายเมายัง
ไอ้ก้อนตัวมันที่อะไรอ่ะ
หายคงเครงยังพี่สุ
หายแล้วหนู
หมึกซาซิมิพี่สุต้องลอง
อ่ะฮะ
พี่สุจะแบบโอ้ติดใจ
หายแล้วค่ะ
โอ้ นี่ฮะ พี่สุไม่เคยกินหมึกซาซิมิ
ครั้งแรกหนู
อ่าลองดูครับสดๆนี่ลูกตานี่อย่างฟินเลยนะครับ
เคยกินแต่ปลา อือฮึกินได้เหรอ
กินได้เนี่ยดูวิบวับเลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ย
อุ้มชอบตาปลาไม่ใช่ตาตาปลาทูอ่ะ
เปรี้ยวขยับ
ทูไม่เยอะ
อร่อยแพลวกินอร่อยนะ อ่าพี่สุลองกินอันนี้ตรงนี้ตรงนี้มันกรอบๆให้
ตรงไหนอร่อยสุดน้องตูน
ตูนแนะนำ นี่ตรงปีกมันนะตูนชอบตรงปีกมันกรอบๆใช่มันจะคนละ
ตรงนี้นะ
texture
แต่ถ้าเป็นหนวดมันก็จะแบบติดๆหน่อย
นี่นี่นี่ตรงปีกก่อนนี่พี่เออลองตรงนี้ก่อนโอเค กินวาซาบิไหมครับ
กินหนู
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพี่สุก่อน อืม พี่สุจะจิ้มอะไรก่อนครับเฮ้ย
วาซาบิ
โอ้โห
ที่ตะเกียบก็มันมันเหนียวนะ
มันเห็นไหมมันสดๆมาก อือหือ
อืมจับ
เห็นวาซาบิตรงก็น้ำตาไหลแล้วทุกคน เออ
อืม
เป็นไงพี่ มันกรอบตรงปีกมันอ่ะ
กรอบหวานๆนี่พี่เนาะ
อืม มันกรอบ
อ่า
ตอนที่แพลกินครั้งแรกอุ้ยมันก็
อ่าแล้วพี่ลองกินตรงนี้อันนี้มันจะคนละ texture กัน
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ
ไม่มีครับเพราะมันเป็นเพราะหมึกสด
ใช่ไม่มี
นี่ฮะนางอุ้มลอง
อุ้มตรงหนวดมันตรง
มันจะ
น้องอุ้มก็
หนวด
ดูด
เคยกินบ่อยแล้วใช่ไหม
เหรอ
มันจะดูด
เนี่ยอ่า
ตรงไหนน้องตูนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้มันจะหนึบ มันจะคนละ texture กัน มาช่วยพี่สุก่อนปึ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยกินตรงหนวดนะมันจะดูดปาก
ใช่มันจะดูดจริงๆนะ
นี่
มันดูดอ่ะ
นี่ก็จะหนึบๆนะ
นี่แหละนะที่ว่าที่ที่ว่าแบบว่าชาวต่างชาติกินที่มันเอคนจีนกินที่ว่าแบบว่าติดลำคออะ
ปึ๊บ อ๋อ
น้องเขากินไม่
อันนี้เป็นหนึบๆใช่ไหมพี่
เนาะ คิดนี่คิดว่าแบบ ไม่ได้
โอ้โห <laughs> วาซาบิเข้าจมูกอะ
เป็นไงคะ
เลยค่ะ กินเยอะ
เนื้อ
ของแท้มันจะไม่แสบ
วาซาบิเขาแรงครับ
ของแท้อือหือ
อืมเป็นไงพี่นี่จะหนึบๆใช่ไหม
อือหืออือหือ
อ่าแล้วนี่ลองหนวดครับ นี่ฮะนี่หนวดวิบวับเลยนี่
มันวิบวับจริงนะคะถ้ามัน
วิบวับแล้วสดๆอ่านี่
มันจะพันคอไหมเนี่ย
เอาชิ้นเล็ก
อืม
เอาเลยนั่นเลย ปึ๊บนั่นแหละ
เฮ้ยมันอันใหญ่เลยเหรอหนู
ครับ
ไม่แบ่งเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปลองจิ้มซีฟู้ดไหมพี่
ไม่พี่ชอบวาซาบิ
ร้อนแล้วขึ้นจมูกโอ้โห
อือหือ
ที่สำคัญต้องลองลูกกระตาด้วยนะครับลองก็ต้องลองให้ครบ
ให้น้องแพลวลอง
ต้องแพลวกินบ่อยมาก อันนี้จะเป็นแบบหนวดมัน
ๆนั่นดูดดูดไหม
เคี้ยวมันพี่
มัน
<laughs> ผมว่า ได้ลองกินแล้ว
เหนียวอ่ะ
ใช่แต่หนูชอบไปตรงปีกนะ ตรงปีกมันกรุบๆนี่เอาเอาอุ้มลองนี่ลูกกระตาเนี่ยอุ้ม
ไม่กล้ากินว่ะ
อร่อยจริง จริงๆอร่อยที่สุดในตัวหมึก
พี่ว่าตรงเนี้ยอร่อยสุดพี่ชอบตรงนี้
อืม
ดีดูดิ มันดีดี
เอาแพลวโชว์หน่อยแพลว
ไม่หนูกินแล้ว
เอาน้องแพลวกินเลย
อ่ะแพลว มาครับ ลองลูกกระตาให้พี่เขาดู
แต่นึกว่าน้องเคยมาใช่ไหม
นี่ของ
พิสูจน์ดูครับโห
เพิ่งเปิดเนี่ยมันเป็นยังไงอะเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรมีแค่น้ำอ่ะพี่
นั่นน่ะ
มาลองเอาเนี่ยลูกเล็ก
ไม่ลองเหรอ อุ้มลอง
<laughs> อูไม่กล้าครับผมโอเคครับนี่ค่ะบรรยากาศกินหมึกซาซิมิ
ไม่กล้า
บรรยากาศครับ มันเป็นชิ้นทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แพรถ่ายให้ครับมัน
แบบแสงมันไอ้นี่ไม่เป็นไรหรอก
ได้ไม่เป็นไรดูแบบมืดๆบ้าง ถ่ายรูปบ้าง มา ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันครับ
อ่ำ เป็นไงคะ
อร่อย กำลังสาวๆถ่ายรูปกันครับ ว้าตากล้อง
หนูชอบแบบไทย
ตูนก็จะกิน หนูเอาเมนูไปเลยนะ ครับผม อือหือ
สวย
อืม หอมมาก ลองกินกันครับผม
ดีดีกว่า
หอม
ข้าวผัดต้นหอมอ่ะเนาะ
อันนี้คือข้าวผัดสีเขียวครับผมทุกคน อันนี้สั่งส้มตำปูปลาร้า นี่ยำ ทะเลยำปลาหมึก
ก็ขอแก้วเขาอีกสองใบ
นี่ฮะ นี่ฮะน้องอุ้มก็จะกินจากการเคลียร์
เคลียร์โอ้น้องแพลว
เคลียร์
กิน
เอาเลยครับเอาเลยปึ๊บ อากาศดีดีทุกคน วันนี้ตูนถ่ายให้ดูแหละใครมาถ้าเกิดมาคาเฟ่อะเขาใช้ให้ดูบัตรประชาชนครับ ถ้าเกิดไปเกาะล้านก็ต้องมีใบฉีดวัคซีนแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็มีเขาก็มีที่ตรวจโควิดให้เลยนะครับ เนาะ ตูนก็มาครั้งที่สามแล้วที่นี่ ชอบชอบบรรยากาศครับอาหารโอเคครับ ตักขึ้นมาดูทุกคน
เต็มไปหมดเลย
โอ้ลูกปลาหวะ โอ้ กำลังกินเลยครับ ไปแล้วไปแล้วแมงกะพรุนทุกคน โอเค อะไร
ที่รักถ่ายวิวให้หนูหน่อยนะหนูที่ไม่มี
นั่งริมเหมือนเดิมกลับแล้วทุกคน พี่สุบอกแค่เห็นเรือก็จะอ้วกแล้ว คนแบบว่า คงเคงมากครับเมา เมาเรือ กลับแล้วครับทีนี้ฮะ โอ้ อาจจะก็มาเมาหน่อยครับขากลับ มันจะตื้อ ไปแล้วไปแล้ว ถึงแล้วครับทุกคน โอ้วันนี้เมาเรือมากมาย อยู่บนเรือห้าชั่วโมงเต็มๆครับ ชิลไป เราจะถอยอ่ะ อ๋อท่านี้ครับทุกคน มาแล้วสาวๆ